สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้กอล์ฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับก็มีรีวิวนะครับรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับเป็นตัว Everest นะฮะตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับ Everest Sport นะครับก็ยังเป็นรถรุ่นที่ขายดีนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านตามหาอยู่นะครับ แล้ววันนี้ตัวที่เรามารีวิวจะเป็นตัว Standard นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับ แต่ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์กับขึ้นมาให้แล้วนะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะฮะ ใน playlist แยกไว้แล้วนะครับ Everest สี่ประตู Ranger สี่ประตู Cab นะครับ หรือว่าแบบเกี่ยวกับข้อมูลการใช้นะครับ ก็เข้าไปดูนะครับในสิ่งที่เราต้องการได้นะครับ แยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับ หรือในวิดีโอมีลงแทบทุกวันนะครับ ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืมเปิดกระดิ่งนะที่ช่องกอล์ฟนะครับนะครับ วันนี้นะครับรถที่กอล์ฟมารีวิวนะครับ เป็นตัวสปอร์ตนะครับ นี่เป็นตัว Everest Sport นะเดี๋ยวเพิ่มแสงนิดนึงก่อนเนาะเพราะว่ามันมืดเหลือเกินนะครับ ตัวนี้นะครับ Next Gen Ford Everest Sport นะครับ เป็นตัว Standard นะครับ ตัวนี้นะ มาด้วยกำลังเครื่องยนต์นะครับดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร เป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะฮะ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ท่านใดนะครับ ต้องการสีพิเศษก็คือขาวมุกกับส้มก็บวกเพิ่ม หมื่นสองพัน นะฮะ หรือใครจะบวกแพ็กเกจ B เข้าไปก็บวกเพิ่มอีก ห้าหมื่นแปดพัน นะฮะอ่ะแต่วันนี้ที่เราพามาดูนะครับ เป็นตัว Standard สีดำนี่เดี๋ยวพาไปชมครับรถนะครับเป็นสีดำเงานะครับ Absolute Black นะครับ รถตัวสปอร์ตเนี่ยนะครับ จุดเด่นนะครับของตัว Everest เลยคือจะมีอะคริลิกคำว่า Everest นะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานแบบนี้นะครับนี่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะตัวนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับ มีขนาดเล็กนะฮะอันนี้คือของแท้ของทางฟอร์ดนะครับ ถ้ารุ่นนี้ติดมาเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นนะครับ จะติดก็ต้องสั่งไปติดนะ แล้วมันมีสีเดียวนะครับ ของแท้เนี่ยมันจะเป็นสีดำตัวอักษรขนาดเล็กขนาดนี้อย่างเดียวนะฮะตัวที่มีฝากระโปรงมานอกจาก Everest Sport ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็เป็น Wildtrak เนาะที่เขียนคำว่า Wildtrak นะครับ นอกนั้นรุ่นอื่นไม่มีมานะ เห็นไหมมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครใช่ไหมครับอ่ะก็เถิบมาที่ตัวกระจังหน้านะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยนะครับเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับ ตัวกรอบเป็นสีดำเงารังผึ้งนะครับ ก็เป็นสีดำเงาเนาะคาดกลางเป็นสีดำเงาที่สำคัญนะครับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นสีเหมือนแบบสีน้ำตาลรมดำเห็นไหมปกติเราจะเห็นแค่มันเป็นโครเมียม แล้วก็ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินเนี่ยตัวนี้เป็นดำนะครับ ก็ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ สวยงามนะครับแล้วก็ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็เถิบมานะครับที่ตัวไฟหน้านะครับไฟหน้ารุ่นนี้นะครับเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับแล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับเห็นไหมไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้เนี่ยก็ต้องแจ้งก่อนนะตัวนี้มันจะมีตัวเดียวที่เป็นหลอดไส้ก็คือไฟเลี้ยวนะครับนอกนั้นเนี่ยเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะเห็นไหมครับ ไฟตัดหมอกนะครับรุ่นนี้มีมาจากโรงงานนะครับแล้วเป็น แอล อี ดี นะครับตัวนี้จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกหมุนพวงมาลัยขวาไฟตัดหมอกขวาก็ติดหมุนพวงมาลัยซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายก็ติดนะครับที่สำคัญไฟหน้ารถตัวนี้นะครับก็เป็นเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับ ตัว เอเวอเรสต์เนี่ยนะครับจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดมาอยู่แล้วนะครับก็มีตัวเตือนกันชนด้านหน้าเนาะ ใช้กันชนนะครับเป็นสีเงินมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแบบนี้เลยนะ นะครับมีซ้ายขวาเลย สวยงามครับ ก็เถิบมาครับอ่ะเรามาดูต่อกันที่ด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับขนาดสามนิ้วนะครับติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะสำหรับตัว เอเวอเรสต์จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทุกรุ่นนะครับยกเว้น เอเวอเรสต์ Wildtrak จะเป็นสีเทากาไฟนะอ่ะตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถมันก็ทำให้รถดูใหญ่นะครับดู ดูใหญ่ขึ้นนะดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ก็เถิบมาที่ตัวล้อนะครับอันนี้เป็นล้อเดิมเลยนะใหญ่ๆอย่างนี้จะเป็นล้อเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นล้อขนาดยี่สิบนิ้วนะครับเป็นสีดำเงานะครับจับคู่กับยาง Wrangler Goodyear นะสอง ห้า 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 ยี่สิบนะครับตัวนี้ได้วิ่งเงียบนะครับรีดน้ำได้ดีและประหยัดน้ำมันพูดได้ง่ายนะครับเหมาะวิ่งบนถนนดำนะครับ ดีที่สุดเลยเนาะเห็นไหมดอกยางเล็กครับเสียงก็ไม่ค่อยมีนะครับหน้ายางนะครับสองห้าห้าทำมาเพื่อประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะอ่ะให้ดูมิตินิดนึงนะครับ เห็นไหม ไม่หุบนะไม่หุบไม่หุบไปเลยนะครับไม่หุบไปเยอะนะเนี่ยมันมีคิ้วล้อมารับเหมือนแบบแต่งมาแล้วอ่ะพูดง่ายๆนะครับสวยงามมาอยู่แล้วเนาะ ก็เถิบมานะครับตัว แก้มนะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบนะเทอร์โบเนี่ยนะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์ของตัวเกียร์หก speed นะครับหรือตัวซิงเกิลเทอร์โบนะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะแก้มเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบก็คือเทอร์โบหกเกียร์กับ bi-turbo bi-turbo จะเป็นสิบเกียร์นะครับเขาก็จะแยกดูจากตรงนี้ได้เลย กระจกนะครับเป็น สีดำเงานะครับกระจกเป็นสีดำเงามีไฟเลี้ยวนะครับ ราวหลังคารุ่นนี้เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับตัวราวหลังคาเนี่ยดำเนี่ยนะครับมันจะมีของ Everest สิบกับตัวสปอร์ตนะครับถ้าเป็นไทเทเนียมเนี่ยมันจะเป็นสีเงินนะครับอันนี้คือความแตกต่างนะคันนี้ไม่ติดกันสาดนะครับนี่ ฟิล์มนะครับเป็นเซรามิกนะครับตัวนี้เป็นของ Cardinal นะครับก็เป็นตัวใหม่ที่ตอนนี้ที่เรากำลังจะใช้ นะครับ มือเปิดนะครับก็เป็นสีดำเงานะครับเป็นระบบ smart key นะครับตัวนี้มันได้เรื่องของความสะดวกสบายนะครับไม่ต้องมานั่งควักรีโมทกันแล้วแล้วก็ได้เรื่องของความปลอดภัยนะครับในการขึ้นรถเนาะ เพจคำว่าสปอร์ตนะครับนี่เป็นสีดำบันไดดำนะครับดูนะให้ดูข้างๆครับ ดูดุนะครับดุทั้งหน้าดุทั้งด้านข้างนะนะ เหมือนรถแบบผู้ทรงอิทธิพลนะนะเท่ๆนะครับ ช่วงล่างนะครับของตัว Everest เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับเป็น Wadlink ทุกรุ่นนะอ่าเดี๋ยวก็พาไปดูนะครับไม่ใช่ว่าอุ้ย Wadlink ต้องมีมากับตัวท็อปนะครับเห็นป่ะเป็น Wadlink หมด เนาะเป็น Wadlink ทุกรุ่นเลยนะครับนั่นเท่ากับว่ามาตรฐานเหมือนกัน นะฮะสปอยเลอร์มีมาอยู่แล้วนะครับอ่ะ มาดูต่อกันที่ฝาท้ายนะครับฝาท้ายเนี่ยมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีไล่ฝ้าเนาะแล้วก็มีตัวปัดน้ำฝนหลังนะครับตัว ฉีดน้ำล้างด้านหลังนะฮะโลโก้หลังก็เป็นสีน้ำตาลรมดำเหมือนกัน เห็นไหมเป็นสีน้ำตาลไหมอะครับ สวยงามเลยนะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้า ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี Signature เห็นไหมสวยงามนะครับ อะคริลิกนะครับเป็นเอเวอเรสต์สีเทามีเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดนะครับก็พูดง่ายๆมีสัญญาณเตือนด้านหลังมีไฟตัดหมอกหลังนะครับมีไฟตัดหมอกหลังมานะครับนี่ อ่าเราพาไปดู เห็นไหม ไฟฟ้า นะครับ อ่ะแต่ตัวเบาะเนี่ยครับเบาะนะครับสำหรับตัวสปอร์ตเนี่ยนะครับแถวสองแถวสามเป็น manual นะครับเป็น manual นะ นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีสิบสองโวลต์นะเป็นตัวปลั๊กไฟต่อ นะครับแล้วก็ตัวปรับอุณหภูมิพัดลมด้านหลัง เนาะ นี่ ก็เป็นหนังนะครับเนี่ยเป็นหนังหมดนะนะครับนี่วางตรงนี้เป็นหนัง เติมน้ำมันตรงนี้นะครับชุดควบคุมกระจกนะครับคู่หน้าออโต้นะครับแล้วก็นี่มือเปิดนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางมี คำว่าสปอร์ตเห็นไหม สวยงามนะครับ แล้วก็พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับที่สำคัญเนี่ยมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับควบคุมรถง่ายนะครับมีความแม่นยำนะฮะ เป็น push start นะครับมีที่วางแก้วนะเปิดปิดฝาท้ายจากตรงนี้ได้ไฟตัดหมอกหน้าหลังได้นะครับไฟหน้าเหมือนที่ก็บอกเป็นออโต้ตัวนี้ก็ปรับเรื่องของตัวไฟสูงต่ำได้ครับรีแสงหน้าจอได้ แอร์แบ็กเจ็ดใบเนาะ จอหลังพวงมาลัยขนาดแปดนิ้วนะครับ ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้เป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับมีเรื่องของหน่วงนะฮะในการปัดด้วย กระจกนะครับก็ตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็เก๊ะเป็นเก๊ะสองชั้นเป็นเก๊ะสองชั้นนะครับแล้วก็จอกลางตัวนี้เป็นสิบนิ้วนะครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับรองรับโทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับเนี่ยเราต่อบลูทูธเนี่ยนะครับเกิดอุบัติเหตุแอร์แบ็กแตกเนี่ยเขาโทรให้นะครับแล้วก็ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับเมนูพวกนี้เป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะแอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับมี wireless charge นะครับด้านหน้า ยู เอส บี Type A Type C เกียร์นะครับอัตโนมัติหก speed เล่น manual ได้เบรกมือไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับออโต้โฮนะครับแล้วก็มีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี นะครับกระจายแรงเบรกป้องกันล้อล็อกมีนะครับ เอช แอล เอ ออกตัวบนทางลาดชันมีนะครับ อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำมี อี เอส พี ที ซี เอส นะครับเสถียรภาพการทรงตัวหรือแล้วก็ป้องกันล้อหมุนฟรีมีนะครับพูดง่ายๆครบคันในราคาไม่ถึงล้านห้านะครับ สวยนะครับแล้วก็ลงตัวนะครับก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยกันนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ